คราวนี้ไอ้แป้นรีด ด้านบนกับด้านล่างลูกตัวหน้าเนี่ยนะมันจะมี3ลูกลูกตัวบนเนี่ยมันจะอเนกประสงค์เลย
ครับ
มันจะประกบกับทางออกกับทางเข้านี่ ไอ้ลูกด้านหน้านี่ กับลูกที่อยู่ด้านบนเนี่ยก็ดูดออกไปปั๊บ แล้วมาดูลูกที่มันจะบีบกันคู่ออก นี่ ดูช่องทางออกครับ
อืมแคบเนาะ
มันค่อนข้างแคบ
แคบ
มันค่อนข้างแคบคราวนี้ มันก็จะ บีบ ให้ทั้งชานอ้อยให้มันแบนสุดๆไปเลย
แห้งเลยแห้งเลย
คราวนี้ลองเลยครับลองเลย ลองเลยพี่ลองเลย ง่ายมาก <laughs> เปิดในสวิตช์อะจ้า ลองเลยครับ แล้ว ช่วยดันนิดนึงก็ได้
จะพักจะพัก
โอ้เดี๋ยวเราจะต้อง ดู โอ้มันละเอียดจริง มันดูไม่แตกนะ
แกนแต่เลยเห็นไหม
โอเคอ้อยมาแล้วครับ
เอากลางๆได้ไหมลูก
เอาเลย
โหมันแห้งจริง อันนี้ยังเหลือเป็น
เอา ครับ
สองรอบยังเป็นน้ำอยู่เห็นไหมอยู่ไหนล่ะ แม่จะหาวิธีประดิษฐ์อันนี้ให้ที่อย่างว่าเป็นตา
เอา
เป็นท่าแสดงกันดีว่ะ
โอ๊ย มันน่าไปทำ
เออ
ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นนะเช่นพวกจานพวกอะไรเงี้ย
เออ เออต้องคิดเราต้องคิดแล้วยายว่าต้องหาวิธี
เอาไปปั๊ม
ใจเย็น
แบบว่าเป็นจานพลาสติกอะไรเงี้ยใส่อาหารเนี่ย
ทำเป็นอันนั้นได้ไหม จานพลาสติกอ่ะจานที่เขาทำแม่เอาไว้ใส่ จานจากเอาจากกาบ
จานกระดาษเนาะกระดาษ
จากกาบอ้อยจากกาบกล้วยน่ะ
กล้วย
นี่มันน่าจะทำอะไรสักอย่างนะคิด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 คนขายก็คิดช่วยยายด้วยช่วยกันคิดที่เรา น่าเสียดายเสียดายเห็นอันนี้เสียดายมัน
ปุ๋ยนั่นเหรอแม่ปุ๋ยนั่นเหรอหมักปุ๋ยหมักอยู่
จะดีอยู่ด้วย ปุ๋ยว่ามากันเลย โอ้ไม่น่าแล้วเนาะ โอ้ยใครอยู่ดอกเขาซื้อแล้วดีแล้วล่ะ ขนาดออกมายังเป็นน้ำอยู่
เปียกเลยเหรอ
คนก็มาบอกหลายคนโอ้ยเศร้าเด้อยายเขาจะได้อ้อยเจ้าเจ้าไป เฮ็ดน้ำอ้อยเสียโอ้ยหาหมองว่าให้ถูกใจแล้วสิ โอ้โหมันแน่นเลย ทำอะไรดีเนี่ย เขาต้องหาผลิตภัณฑ์นี้ต้องทำให้แหละเสียดายนะ ทำเป็นแนวค่อยอ้อยใส่ตามสีแถวนี้แล้ววะ
เออ
เห็นบ่ ที่เขาเฮ็ดจากกล้วยเห็นบ่
กล้วย
กับหมากบ่
กล้วยกล้วย กล้วยย่างไม่
มันเฮ็ดได้นี่
รีไซเคิลเนาะ
ใช่ มัน แต่ที่เรารู้คือเป็นปุ๋ยอันดับแรก
ใช่ใช่ฉันก็ทำปุ๋ยหมักปุ๋ย
<laughs> เป็นปุ๋ย นี่ครับวันนี้มาส่ง
โอ้เสียดายดีแล้วดีแล้วโชคดีแล้วเขาเจอแบบนี้แม่หาวิธีอยู่ตั้งโดนเลย
เครื่องคั้น
แม่ว่ามันบ่ได้ขายกับเอาประดับบ้านประดับบารมีเองสั่นล่ะ ที่เครื่องบดอ้อย
โอ้ย
หนาใหญ่เนาะ
โอ้ หาง่ายกว่าซื้อรับแขก
ซื้อทับอ้อยทับแขกค่ะ
ซื้อรับแขกค่ะ บอกอีก
ซื้อได้ก็ดี
บอกอีก
บอกไปอีก
ถึงอายคุณมา
ขายคน
สุดท้ายแล้วครับจะได้เงิน
ได้ขายแล้วพ่อใหญ่เอ้ยดีใจแล้วพ่อใหญ่เอ้ยเจ้าที่เจ้าทาน ถ้ามีเปลือกอ้อยดีดีดีใจดีใจนี่เห็นไหม
ถึงไหม
ทำ
อาจจะไม่ถึงหรอก2 ลิตร
ถึงอะไรก็ไม่ว่าหรอกทำให้คนอื่นมาแห้งขนาดนี้แล้วก็
ทำไมละเอียดทำไมละเอียดพอ
คงไม่มีวิธีไหนที่จะดีมากกว่านี้อีกแล้ว
อยู่ ที่อ้อยด้วย
สงสารมดเลย
<laughs> สงสารหมด
เพราะว่ามดหายไป
มดไม่ได้กิน
โอ้เจ้าของไปหายไปได้โรงงานไหนมาทีนี้พอทำแล้วก็ไปได้จากโรงงานมาเลย หรือไปหาซื้อมาจากไหน
ก็คือเป็นตัวแทนขายครับของบริษัทไอ Silent Power Engineering จังหวัดสุรินทร์ ก็รู้จักกันใน
อืม
เกี่ยวกับทำธุรกิจเรื่องอ้อยเรื่องอะไรนี่แหละเรื่องเครื่องเรื่องอะไรเนี่ย
เออ ดีลูกดีดีดีฉลาดแล้ว
ก็เป็นตัวแทนให้แก
ขายแต่เครื่องมันก็พอได้ขายอยู่แล้วยังกัน
ครับ
นี่กี่โล
ฮะ
เอาปิดก่อนไหม
นี่ไป
เอาปิดก่อนปุ๊บ
โอเค
เอาแก้วสลับครับ
ดู
เพลินเลย <laughs> ลืมดู เอาเลยครับเอาเลย
มือแห้งแม่นเลย
เอาไปลองนู่นเลยครับเอาไปลองนู่นเลย
การสิกินก็มีภาษากิน
<laughs> เดี๋ยว เพลินเพลิน
เปินทำเชิญ ไม่ได้หลายอีกทีละการ เบิ่งในสิจับดีกว่า
ครับ
โอ้ยที่เหมือนเรา
เบิ่งในค่ะยะฟ้าอีฟ้าค่ะ
ต้องหาเหยือกมาสลับกัน เดี๋ยว
เฮ้ย
แม่ไม่ต้องอันนี้เอาไว้ด้านนอกเลยอันนี้ไปด้านนอกเลยแล้วก็เอาแก้วไปสลับใช่ครับเอาแก้ว
เอาแก้วนี่มาดีกว่า แม่นี่ก็สลัดหน่อยได้สิ
แล้วก็มาเท
เอออย่ารีบสิอย่าพารีบสิช้าๆ
ตรงนี้ โอเค
สาธุโต ศึกษาเนาะ ดีไปกินใส่มาก หาจะบ้าง น้ำมันขุ่น
สี
สีมันดี
ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวต้องล้างเครื่อง ทำความสะอาดเครื่อง
เอาเนี่ยครับ
อันนี้บ่อยวันนี้เรามาเทสเครื่องครั้งแรกกันเลย
ไปตัวนึง
<laughs>
ไปเรื่อย
จะไปเป็นอะไรดีผลิตภัณฑ์
ต้องไปติดต่อให้อาชีพ
หืม
ต้องไปติดต่อให้อาชีพ
ไปติดต่อตามโรงเรียนต่างๆดีกว่า
อืม
เดี๋ยวไปเนี่ยไปผลิตภัณฑ์ประกวด
เดี๋ยวแม่จะพาไปหาโรงเรียน
เราจะไปทำอะไรได้บ้างแต่
ตอนนั้นประกวด
อย่างแรกเลยผมว่า
จะฝ่ายแย่ง
เอาไปตากแห้งทำฟืนทำเชื้อเพลิง คนรู้จักผมที่ขายของตลาดที่พลทองเขาก็ไปก่อไฟฮะไปต้มน้ำให้ลูกเขาอาบทุกวันเลย
เออก็ดี
ต้มไปเขา
ที่แน่ๆที่เห็นแล้วที่การเห็น
ต้ม ลูกเขาไม่แข็งแรงเขาต้มน้ำสมุนไพรให้ลูกเขาอาบก็ใช้ตัวเนี้ยไม่ต้องใช้ฟืนไม่ต้องซื้อฟืน
เออ พูดถึงมาแมนแมนแมนดีดี
ครับ เป็นไม้ไฟอะไรก็ได้
อาการพักจักระยะหนึ่งพัก พูดถึงว่ามันติด
เรา ในฉุกเฉินในฉุกเฉินฉุกเฉิน
ถ้าเราจะเทก็ เอาแก้วนั้นมาสลับในนี้ครับเอาไปลอง
ลอง
ก็เอานั้นมาเท รอยสีก็โอเคอยู่ครับ
สีสวยเลยนะ
เหลืองก็เหลืองเขียวสวย ได้ ก็ต้องมาชิม
ยาอ้อยอันนี้หมักละเอ้ยเอามาบ่มหลายวันเลยดินี่
โอ้สองมือ
ไม่ใช่สดสดดินี่
สองมือสองมือ
อ๋อตัดมา
ย่าเอาบ่มอยู่ดิ
แต่นั้นมันล้มพี่มันล้ม
ตัด อ๋อตัดมาอ๋อว่าแล้วมันเป็นเหมือนฝ่อๆมันเป็นเหมือนแบบฝ่อๆกวงๆ
มันล้ม ลมมันล้ม
มันล้ม
ครับแต่ว่าอ้อยล้ม
ย่าเอามาบ่มเลย
ถ้าอ้อยล้มนี่ก็อาจจะไม่ค่อยหวานอาจจะมีจะจืด
บอกแต่ว่ามันล้มมันแข็งแก่แล้ว
ชิมครับตัวนี้ต้องลองชิม ต้องเอาแก้วมาชิม
เดี๋ยวการจะมักเอาอันนี้เอาไม่ก็ได้ลูกจะไปเอาอยู่หันมันหยดสักกันแม่สลัง
เอาแก้วมาชิม มีน้ำแข็งไหม เอาน้ำแข็งมากินเย็นๆ
นั่นแข็งแข็งไม่อร่อยพี่ต้องแช่ข้างนอกแช่ข้างนอกแช่ข้างนอกแล้วมันให้มันข้างในเย็น
แช่เย็น จะได้รู้รสใช่ไหมจะได้รู้รสอ้อยแท้ๆ
อันนี้กินดิบเลย
ตอนนี้อยู่ผมอยู่บ้านมันอยู่ในเขตบ้านเป็นชื่อหมู่บ้านไหมนี่
บ้านประตูชัย
บ้านประตูชัยตำบลอะไรนะ
นิเวศ
ตำบลนิเวศ ตำบลนิเวศ อำเภอเมือง
ธวัชบุรีธวัชบุรี
ฮะเขาอยู่ในเขตทวัดเหรอ
ธวัช ธวัชธวัชข้ามมาแล้วธวัชแล้ว
นิดนึงก็ข้ามมาทวัดแล้วเหรอ
ต้องข้ามมาข้ามมาตรงนี้ธวัชเลยนี่พี่
อ๋อห่างจากตัวเมืองร้อยเอ็ดไอ
10 โล
10 โล <laughs> อยู่นี่อยู่ในเขตของอำเภอทวัดแล้ว
6 กิโลด้วยกัน 6 กิโลเท่านั้น
6 กิโล ประมาณ6 กิโลเนาะ ไปนิดนึงก็ตัวเมืองร้อยเอ็ดแล้วอันนี้มา
ข้ามแยกนี่
อ๋อมันเป็นเขตรอยต่อของอำเภอธวัชบุรีกับไอ อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
เออเริ่มเสื่อมแข็งไปเริ่มเสื่อมแข็งไป
<laughs> ชิมน้ำอ้อย
อ่ะชิมน้ำอ้อยละเอียด
อ๋อครับครับขอบคุณครับ อาจจะของสวน
พี่ก็เข้มดี
ของสวนชิมด้วย
ของสวนชิมนี่แบบนี้ ดีใจด้วยว่ะ ได้ของเล่นใหม่นะเฮานะ
แห้งดีนะ แห้งดีนะ
หวานดีบ่ ต้องชิมผู้ชำนาญทางฝุ่น
ครับ
สู่ทางฝุ่นบ่
ฮะ
สู่ทางคนท้องบ่หวานกว่ากันบ่ โพชัยโพหยังมันหวานบ่อ่อยมันอยู่กับพื้นที่นั่นด้วยเขาว่า
ใช่อยู่ที่ดินอยู่ที่อายุอ้อยด้วยความชุ่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ รสชาติเหมือนสวนผมเลยเพราะว่าอ้อยยังอายุไม่มาก
แต่ปกติว่าอ้อยนี่ มันไม่ควรจะใส่น้ำแข็งหรอก มันควรจะแช่แล้วมาดื่มเลยเข้าใจไหม
ครับ
เออ อันนี้มันเสียมัน